ใครเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเลื่อนผ่านเนี่ยจะพลาดมากเลยนะคะ วันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเทศกาลคเนศจตุรถี ซึ่งเป็นวันประสูติขององค์พ่อพระพิฆเนศ เทพแห่งความสำเร็จช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวง และท่านก็ยังสามารถประทานพรทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้สมความปรารถนาด้วยนะคะ ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้อาจารย์จะเขียนแผ่นยันดวงมหาโภคทรัพย์ หนุนดวงปรับดวงใหม่ให้คุณ เพื่อที่จะพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตหลังจากนี้ ใครสนใจที่จะทำเข้าพิธีกับอาจารย์นะคะ รับจำนวนจำกัด แล้วท่านก็สามารถที่จะทำให้กับคนในครอบครัวที่คุณรักก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อจองสิทธิ์กับแอดมินด่วนเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับอ่าเห็นสถานที่แปลกๆแบบนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยก็ยังอยู่ที่ร้านอาหาร
อืมอืมใช่
โทมิโกะซูชิของอาจารย์นะครับ
ใช่ใช่
ที่อุดมสุข ห้าสิบแปด ใครอยู่แถวนี้ก็แวะเวียนมาได้อ่า
ใช่
วันนี้ก็ถึงคิวการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกันยายนแล้ว
<coughs>
มาดูซิว่าพี่ๆชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย เดือนนี้จะเป็นยังไงจะปังจะเฮงไหมนะครับผม
เริ่ม เริ่มจะหมดแรง เริ่มหาวแล้ว
โอ้โห อาจารย์อาจารย์อาจารย์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะช่วงนี้ทำงานหนักนะครับ
<laughs> อืมใช่
สุดๆเลย
<laughs>
ที่พี่ๆเห็นหลายๆเดือนไม่ได้มาอัดบางทีบางเดือนก็อัดราศีไม่ครบก็เพราะด้วยงานหลายๆอย่างนะครับในช่วงนี้ ระหว่างนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
ราศีมังกรเนาะ
ใช่ครับอาจารย์ราศีมังกรครับ
เดี๋ยวเลือกไพ่ก่อนนะคะ
อ่าระหว่างที่อาจารย์เลือกไพ่นะครับแอดมินก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงก็นี้จะเป็นแผ่นทองหนุนดวงมหาโภคทรัพย์นะครับอาจารย์จะมีการเขียนแผ่นทองเนี่ยในวันคเนศจตุรถีนะครับในวันที่สิบเก้านี้หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งร้อยแปดบาทต่อดวงเท่านั้นใครสนใจทักไลน์แอดมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยนะครับ
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
อ่าตอนนี้อาจารย์ก็เลือกไพ่เสร็จแล้วห้าใบนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้ไพ่เศียรร้อยแปดอะไรกันบ้างนะครับ
อืม โอเค
โอ้โห
อ่าเศียรที่ที่สถิตอยู่กับชาวลัคนาราศีมังกรใช่ไหม
มังกรครับอาจารย์
อ่าในเดือนนี้นะคะ เป็นพระแม่ เอ่ พระแม่อุมาในปางของมหากาลี
อื
อ่านะคะก็อาจจะมีพลังอะไรแบบบางอย่างที่ที่เขาเรียกอะไร
ม
fighting ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้
อ๋อมีแรงฮึดสู้ตลอดนะครับอาจารย์
อืมอืมใช่ใช่ประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีโชคแบบว่าเหนือศัตรูอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า
เอ่ออันนี้นะคะเป็นปู่ปตุคะเบอร์ที่แปดสิบสองนะคะนี่ปู่เอ่อใช่ที่เอ่อในตามตามตามตำนานหรือที่อาจารย์สัมผัสกับครูบาอาจารย์ได้ท่านจะอยู่ที่ฝั่งลาวที่ที่เคยพาน้องแชมป์ไปที่ถ้ำ
อ๋อเป็นปู่พญานาค ครับ อ๋อที่ที่แชมป์เคยไป
เอ่อถ้ำจังอ่ะ
ครับผม
เอ่อนั่นแหละก็คือเราไปเราก็จะขอน้ำมนต์ปู่กลับมาไว้ทำพิธีอะไรต่างๆนานาด้วยนะคะ
อุ้ย ครับ อืม
แล้วก็อันนี้เป็นเศียรพระพิฆเนศธาตุทองนะคะโชคดีนะเออโชคดีโชคดีแล้วก็ไพ่สรุปนะคะเป็นพระแม่อุมากับปู่ชีวก
โอ้โห โชคดีจริงๆนะครับ โอ้
อ่าเห็นไหม
พระแม่อุมา
ก็นี่ไงสองปางเลยเนี่ยเป็นปางอวตารเนี่ย
อ่าเป็นเป็นปางอวตารของพระแม่นะครับ
อืม ใช่ใช่ทีนี้คำทำนายของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะเออในเดือนนี้ คุณน่ะจะมีอำนาจจะมีชัยชนะนะคะเหนือคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นแบบคู่แข่งแบบศัตรูหรือว่าคู่แข่งทางการค้าในการทำธุรกิจหน้าที่การงานเนี้ยก็จะดีขึ้น
อ๋อ คือคู่แข่งทุกประเภท นะครับ
ใช่ทุกประเภทไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่
ครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่จะประสบความสำเร็จนะคะในด้านหน้าที่การงานแต่สมมุติว่าทำงานเป็นพนักงานบริษัทหรืออะไรแบบนี้
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็
อ๋อ
เอ่อเขาเรียกอะไรเหมือน เหมือนมีอะไรดีๆเข้ามาในเรื่องของงานอ่ะ
โห มีแต่สิ่งดีๆนะครับ
มีข่าวดีอืมใช่มีข่าวดีแล้วก็สามารถแบบปั้นเงินได้เยอะด้วย
อื
อ่าปั้นเงินได้เยอะแล้วอุปสรรคก็จะหมดด้วยแล้วอันเนี้ยเป็นแบบว่าพลังงาน
ม โชคดีมากๆเลยครับ
เป็นเออเป็นแบบว่าเป็นแรงสนับสนุนน่ะเป็นเศียรพระแม่เนี่ยมันทำให้
ครับ
เรามีแรงผลักดันฮึดสู้อะไรอย่างนี้แล้วความโชคดีก็จะเข้ามานะ ในในเกือบทุกด้านเลยทั้งงานทั้งเงินอะไรเงี้ยเงินก็ให้ระวังแค่ว่าเอ่ออาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายนะเกี่ยวกับในส่วนของครอบครัว
อืม ครับ
อ่าผู้ใหญ่
ที่ต้องระวัง
อ่าผู้ใหญ่พ่อแม่เราเงี้ยอ่าประมาณนี้นะคะ
แล้วไพ่สรุปสองใบด้านล่างนี้
อืม
เป็นยังไงครับอาจารย์
ไพ่สรุปสองใบอันเนี้ยเขาก็บอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรอะนะเอ่อดีกับทุกด้านเพราะว่าได้เศียรพระแม่อุมา
ครับ อุมา
ทีเนี้ยเรื่องสุขภาพนะคะก็อาจจะมีบ้างลุ่มลุ่มดอนดอนนะได้เศียรปู่ชีวกโกมารภัจจ์แต่ว่า
ครับ
อาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายถ้าเป็นโรคเรื้อรังอะไรหรือว่าโรคประจำตัวก็
อ๋อ ครับ
ให้เขาเรียกว่าให้ดูแลตัวเอง
ตามอาการนะครับ
อ่าใช่ใช่ระวังโรคกำเริบนะคะและอีกส่วนก็คือให้ระวังเรื่องท้อง
ครับ ครับ
อ่ามังกรอาจจะแบบจุกท้องปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อ เป็นโรคอะไรเกี่ยวกับลมอ่ะลมในร่างกายอ่ะที่ที่เห็นจากไพ่เนี่ยอาจจะลมในร่างกายมันเยอะมันแปรปรวน
อ๋อ ครับ ครับ ไม่แน่นะครับอาจารย์บางทีงานเงินเยอะไงอาจารย์
อืมอาจจะ
ศัตรูก็มีก็ต้องแบบ
อาจจะเกิดความเครียดก็ได้
อืม เกิดความเครียดเครียดลงกระเพาะหรือแบบกินข้าวไม่เป็นเวลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> อ่าอ่าก็อาจจะมีส่วนอ่าอาจจะมีส่วนนะคะอ่าแต่ก็ว่ามันก็เป็นเรื่องแบบว่าทำให้เราเจ็บปวดอยู่แป๊บนึงอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะทุเลาเบาบางลง
ก็ให้เป็นโรค อืม แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นไพ่กองที่ดีนะครับ
อืม
ในเดือนกันยายนนี้นะครับ
ดี ดีมากคิดหวังสิ่งใดก็จะสมความปรารถนาคนที่แบบว่าทำธุรกิจโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เกี่ยวกับเรื่องการค้าค้าขายชิ้นใหญ่ๆแบบเป็นเซลล์ขายรถขายบ้านขายนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยใหญ่ๆอะมักจะทำแบบประสบความสำเร็จแล้วได้เงินเยอะมากๆเลย
ครับ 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 อื ม
มีโอกาสรวยได้นะเมื่อก่อนเนี่ยในครึ่งปีหลังนี้ค่อมไปถึงประมาณกลางปีหน้า
โอ้โห ถือว่าดวงขึ้นช่วงนี้ต้องรีบคว้าเงินทองไว้ให้ได้นะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นโอกาสที่ดีมาก
อ่ะ ทีนี้
ในจังหวะนี้
งานเงินโอเคละ อาจารย์ไพ่เศียรร้อยแปด มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมอีกไหม อ่า
อืมเอออันเนี้ยก็อยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระแหละบอกทุกคลิปเลย
ครับผม
อ่านะแล้วก็อุทิศบุญน่ะให้กับเจ้ากรรมนายเวรส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่อเจ้าที่ที่บ้านด้วยแล้วก็มีบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
อืม ครับ
<coughs> นะของของของคุณน่ะ
ครับ
ให้ทำบุญให้เขาแล้วก็ทำบุญบ้าน
ครับ
อ่าให้ทำบุญบ้านแล้วก็ทำบุญให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็จะให้โชคให้ลาภคุณ
อืม โอ้ โชคดีจริงๆเลย
อ่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรกันดีกว่านะครับ ว่าในเดือนกันยายนนี้ความรักของคุณจะเบ่งบาน จะผลิดอกออกผลจะดีไหมเอ่ยจะมีคนแอบช้อบไหม
อืมได
อ่า
ได้
นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เลือกไพ่นะครับ
ได้ครับ
ระหว่างนี้ ตั้งจิตขอพร ตั้งจิตอธิษฐานไว้ได้เลยนะครับ การดูไพ่ของอาจารย์นะครับ อันนี้จะเป็นแบบไพ่ป๊อก แต่ว่าอาจารย์จะดูเป็นรูปแบบของไพ่รูปคนนะครับ ซึ่งไม่มีใครดู แต่ว่าถ้าอาจารย์อัดออกมาแล้วในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะมีใครทำเหมือนเราอีกหรือเปล่านะครับ
อืมก็ อืม
อ่า
ก็ขนาดไพ่หัวโขนยัง <laughs> ยังกล้ายังมีคนกล้าเลยอืม
<laughs> อ่าก็ยังมีคนทำแต่ของเรามีตั้งสามร้อยกว่าเศียรอาจารย์เราไม่ต้องกลัวอะไรเขาอืม
อืมใช่เราไม่กลัวเราเป็นคนทำคนแรกถ้าใครที่เป็นเอฟซีเราจะรู้อืมใช่
อ่าใช่ครับต้นตำรับ อ่า เผื่อพี่ๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่เคยรู้จัก
ใช่
อาจารย์อย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าอาจารย์ก็ทำหลาย เขาเรียกว่าหลายธุรกิจ บางทีก็มีคลิป มีเวลามาทำคลิปบ้าง ไม่มีเวลามาทำคลิปบ้าง อ่า แต่ถ้ามีเวลาเราก็จะพยายามปลีกมา ขณะวันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารโทมิโกะซูชิของอาจารย์
อืม
เราก็ยังปลีกตัวออกมาอ่า
แวบมาทำหน่อย
จาก
แวบมาทำหน่อย <laughs>
จากด้านหน้ามาหลังร้านมาอัดคลิปให้พี่ๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนดูกันสักนิดสักหน่อยนะครับ
เออใช่
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เดือนนี้ความรักของชาวลัคนาราศีมังกร
อืม แล้วคือ ไพ่หัวจานอันเนี้ยถ้าแบบว่าเป็นการดูไพ่ปองเลยนะ
ครับ
ก็ดูมาตั้งแต่รุ่นรุ่นทวดแล้วอย่างที่บอกน้องแชมป์บ้านคือดูมาเป็นร้อยปีแล้ว
โอ้โห เขาเรียกว่าสืบมาตั้งแต่ อ่า
เป็นร้อยปีแต่ว่ามันก็มีวางได้หลากหลายรูปแบบนะ
ครับผม
อืม ก็สืบสืบตกทอดกันมาอะไรเงี้ยนะ
อืม
อืม เอ่อไพ่ในความรักของชาวมังกรใช่ไหม
มังกรครับผม
อ่า เอ่อมังกรนะคนโสดนะคะ คนโสด เอ่อมีโอกาสที่จะเจอคู่เจอคนถูกใจนะคะ แต่ว่าให้ระวังไว้ก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปโชเชฟันธงว่าเขาคือแฟนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์คือคือต้องเลือกนะเพราะว่าเอ่อใบสุดท้ายตรงข้างหลังที่เท้าเราอ่ะมันคือไพ่โจ๊กเกอร์
อืม ครับ ต้องเลือก โจ๊กเกอร์นะครับ
อ่ากับเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของขวัญของถูกใจหรือว่าอาจจะชอบเขามากแอบชอบเขาอยู่หรือนู่นนี่นั่นพอวันนึงเขาโน้มลงมาแล้วก็
ครับ ครับ
โดดลงไปเล่นเต็มที่อะไรเงี้ยคือขอให้ระวังนะคะเพราะว่ามีไพ่โจ๊กเกอร์อยู่อ่ะ
อืม เขาน่าจะหยอดมาเรื่อย
บางที
ๆ นะครับ
เอ่อบางทีความรักครั้งนี้มันอาจจะแบบหลอกลวงเราก็ได้ไง
อ๋อ ครับผม
อ่ามันเป็นไปได้นะมันมีไพ่โจ๊กเกอร์ใช่ใช่คือคือเขาเรียกว่ามันยังไม่จริงจังไง
รักที่หวังผลอย่างเงี้ยเหรอครับ ครับผมอาเล่น
อย่าง
ๆ ก็หมาหยอกไก่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เออ ใช่ใช่แต่บางทีผู้หญิงแบบจริงจังถึงขั้นแต่งงานไงแต่ผู้ชายเขาอาจจะแบบยังไม่ยังไม่ใช่แม่ของลูกอ่ะยังไม่ใช่แม่ของลูกผมอ่ะ
ครับผม ยังไม่ได้ช อา ยังยังไม่ได้คิด อ่า ว่าจะแบบจะจริงจัง
อ่าประมาณนี้
จะจบกันที่คนนี้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่
ก็เอาเป็นว่าคนโสดก็ระวังตัวไว้นะครับช่วงนี้
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าตรงตรงด้านล่างนี่นะตรงส่วนของความรักความสัมพันธ์มันก็เอ่อมีมีมีอะไรเนี่ยมีแปดข้าวหลามตัดกับสี่โพแดงนะแล้วทางฝั่งนี้ก็เป็นแจ็คแล้วก็เป็นสี่ดอกจิกด้วยมันเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะแล้วทางนี้ก็เป็นแบบเป็นโจ๊กเกอร์ก็เป็นสิบข้าวหลามตัดนะอันนี้อาจารย์ตีความหมายว่าแบบว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
บางทีแบบว่าคุยกันไปคุยกันมาไง
ครับ
คือมันมีเรื่องการสื่อสารมันมีอะไรอย่างเงี้ยเครื่องมือการสื่อสารเข้ามาแล้วก็คุยกันคุยกันไปคุยกันมามันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนคุยกันมันก็เริ่มมีความ
มีความสัมพันธ์อานัดเจอกัน
เออมีความ เออ
นัดกินข้าว นัดอะไรกันนะครับ
ใช่ใช่มันมันมีเครื่องมืออยู่ตรงกลางไงมันก็เลยง่าย
ครับ
แต่ว่าบางทีมันก็คนก็พลาดเพราะเรื่องเนี้ยเยอะ
ก็เอาเป็นว่าเนี่ยถ้าเรื่อง
อ่าเจอกันทางเฟซทางอะไรมันก็
เรื่องแบบเนี้ย ผู้ชายอาจจะระวังไม่ค่อยเยอะเท่าไรผู้หญิงเราอะต้องระวังมากกว่านะค่รับ
อืม ใช
อา
ใช่ใช่แล้วในส่วนของเอ่อ ในส่วนของเรื่องความคิดเนี่ยมันมันมีแบบว่าคิดที่จะแบบ ไปเที่ยวไปเจอเดินทางไป
อื ม
อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าให้ดูดีๆไงเพราะว่าตรงตรงความคิดเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณดูคลิปเนี่ยมันหมายถึงว่าผู้ชายคนนั้นอะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วดูคลิปเนี้ย
ครับ
ให้แบบตีไว้เลยว่าผู้ชายคนนั้นเขาอาจจะไม่มีคุณคนเดียว เนี่ยเพราะมันมีเรื่องการเดินทางเรื่องการคุยการสื่อสาร
อืม อุ๊ย อาจารย์เดี๋ยวเนี้ย เจอกันง่าย เพราะว่าแอป
ใช่
แอปหลาย ๆ แอปที่เขาเป็นนัดเดตนัดคู่นัดอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะครับ
อ่าเยอะแยะอืมอืมใช่ใช่มันมีเลขเรื่องของเลขเจ็ดอะเรื่องการบาดหมางการเดินทางไปหาไปนู่นนี่นั่นไปพูดคุยกันแล้วก็อะไรแบบเนี้ยเอ่อคนโสดอะ
ครับ
เจออาจจะเจอคนถูกใจแต่เนี้ยอาจารย์เตือนไว้ก็คือให้ระวัง
อา โอเคอาจารย์ แล้วทีนี้
อ่าให้ระวัง
คนมีคู่ล่ะอาจารย์
คนมีคู่มีครอบครัวแล้วเนี่ย
ครับ
อืมในส่วนนี้นะก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า อาจจะมีผู้ชายเข้ามาหาเราอีก
ครับ
ทั้งคนวัยกลางคนแล้วคน แบบว่ามีอายุแล้ว
อืมก็เราก็อาจจะถูกใจเขาในคนที่เข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ใช่เพราะตรงนี้มีคิงมีคิงข้าวหลามตัดกับมีคิงเอ่อมีมีสิบโพธิ์ดำแล้วก็มีแจ็คแจ็คโพธิ์ดำกับสามดอกจิก
ครับผม
อ่าแล้วที่ตัวที่ตัวของของคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีเลขสองเลขสองเลขสามอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
อ่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงอาจารย์ก็ตีความหมายว่าแบบว่าอาจจะมีแฟนมีสามีแล้วเนี่ยเพราะว่ามีมีแจ็คดอกจิกอยู่ข้างๆแต่ว่า
ครับ
มันอาจจะดันมีผู้ชายเข้ามา
เอาเป็นว่า
อาจจะแบบ เนื้อหอมอะเขาจะว่าเอออาจจะอยู่ในที่ทำงานแล้วเก่งอะไรอย่างนี้ไง
เนื้อหอมอ่าแต่ อ่า มีคนเพ่งเล็ง
อ่าคนชอบอ่ะ
เอ้ยมีคนชอบ โอ้โห
เออมีคนชอบ
มีคนแอบมอง อ่า
เออใช่แบบว่าอาจจะสวยเป็นพิเศษหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะก็แบบว่าอาจจะทำให้เพื่อนร่วมงานแอบหลงรักเราชอบเราหรือว่าเจ้านายหรือว่าลูกน้องหรือคนข้างนอกหรือลูกค้าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้
ครับผม อ่า ได้มา มาได้หลายรูปแบบนะครับ
เออมันอาจจะทำให้ครอบครัวเรามีปัญหา เพราะนั้นก็ต้องวางตัวดีๆเพราะว่าเอ่อช่วงจังหวะนี้คนที่มีครอบครัวจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ
ครับ วางตัว โอ้โหก็ถือว่าเสน่ห์แรง
เอ่อประมาณนี้นะเออ
อ่ะ ถ้าตีนะครับ จากไพ่เศียรร้อยแปดงานเงินดีอุปสรรคไม่มีชนะคู่แข่ง
อืม
ความรักเนื้อหอม คนโสดให้ระวังนะครับ
เออ เออใช่คนที่มีครอบครัวก็ต้องระวังเพราะว่ามันจะเป็นเกณฑ์แบบนี้คนมันจะเข้ามาหาเยอะอ่าคนมันจะเข้ามาหาเยอะเลยนะคะก็ต้องต้องระวังตัวไว้อย่าผิดศีลข้อสามแล้วกันนะ
อ่า การวางตัวนะครับ อ่ะโอเค
ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะคะเป็นประมาณนี้
อาจารย์ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ราศีมีนกันเลยครับ ว่าในเดือนกันยายนนี้ราศีมีนจะเฮงจะปังจะดีหรือจะร้ายแค่ไหน อ่า
ได
มาร้อรับฟังไปด้วยกันนะครับผม เดือนที่แล้วไม่แน่ใจว่าได้มีคลิปของชาวมีนไหม แต่เอาเป็นว่าถ้าเดือนที่แล้วไม่มีก็อย่าเพิ่งน้อยใจเดือนนี้มาทำให้แล้วนะครับผม ขอไพ่เศียรร้อยแปดของอาจารย์เป็นสะพานบุญนะครับ บอกสื่อถึงพี่ๆนะครับ อ่า ไพ่ของอาจารย์เนี่ยจะเป็นไพ่เขาเรียกว่าไพ่หัวโขน หัวโขนที่อยู่ในไพ่เนี่ยจะมีอยู่จริงทั้งหมดสามารถใช้ครอบครูได้นะครับ จะไม่ได้เป็นภาพวาดนะครับผม อาจารย์เลือกมาทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยแปดเศียร อ่า แต่ที่เขาเรียกว่าที่มีอยู่ที่บ้านของอาจารย์เนี่ยก็ประมาณ สามร้อย กว่าเศียรได้นะครับผม
อืม
อ่า ระหว่างนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจทำแผ่นทองหนุนดวงมหาโภคทรัพย์นะครับ ในวันคเนศจตุรถีวันที่ สิบเก้า นี้แล้วยังพอมีเวลารับจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าไม่มีแรงทำกันแล้วทีเดียวเชียวนะครับ เลยต้องรับจำนวนจำกัด อ่ะ หนึ่งท่านแค่ หนึ่งร้อยแปด บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ สนใจติดต่อ ไลน์แอดเข้ามาได้ครับ โอเคครับอาจารย์
อืม
ชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนกันยายนได้ไพ่อะไรกันบ้างครับผม
อ่า เอ่อใบที่สถิตอยู่กับคุณเลยนะ เศียรที่สถิตอยู่กับคุณคือพระฤาษีกาลยโกฏนะคะอันนี้ชาวลัคนาราศีมีนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
อ่ะ ก็อาจจะแสดงว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเหมือนว่าเอ่อในครอบครัวเราเนี่ยบางคนก็มีฐานะดี
ครับ
แบบว่าไม่ได้ขัดสนอะไรไงแต่ในความที่ว่าเราคิดว่าเราทุกข์ยากเนี่ยเราต้องไปมองคนที่เขายากกว่าเรา
อ๋อ ก็อาจจะมีคนทุกข์ยากกว่าเรานะครับ
เอ่อเขาอาจจะอยู่ต้นทุนสูงแล้วไงแต่เขาอาจจะแบบบอกว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อาจจะคาดหวังไว้สูงกว่านี้นะครับ
อ่าอ่าใช่นะแต่ว่าดูแล้วได้เศียรนี่ก็คือสบายนะพ่อแม่ก็มีไว้ให้แต่บางคนก็อาจจะบอกเฮ้ยไม่มีหรอกอาจารย์พ่อแม่ไม่เคยทำไว้ให้ก็ต้องใจเย็นนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เอาดวงของคุณมาดูอ่าดูเป็นแมสเป็นแมสไม่ใช่ดูเป็นแบบว่าบุคคลนะ
ครับ <chuckles> อา ใช่ อุ๊ย บางคนก็มีอาจารย์อาจารย์บอกดวงดี
อ่านตามไพ่
ดวงดี แต่ทั้งชีวิตหนูอะดวงไม่ดีเลยอะอาจารย์
เออก็ต้องไปดูนะว่าเราทำ
บางทีก็ ใช
บาปทำกรรมอะไรไว้แล้วเออเลิกเกิดเราหรือกรรมเก่ามันติดมามันส่งผลยังไงก็ต้องดูนะ
่ ติดอะไร นะครับ ครับ อืม บางทีก็ต้องมาดูเจาะถึงพื้นดวงนะครับว่ามันติดเรื่องอะไร
อ่า ใช่ ใช่อันนี้เป็นเศียรของพระแม่ทุลคานะคะแล้วอันนี้เป็นปู่ฤาษีวิรูปักษ์นะคะ
ครับผม
อ่า แล้วก็ไพ่สรุปไพ่สรุปจะเป็น อ่าเดี๋ยวนะปู่ปัญจสิงขรแล้วก็เป็น
ปู่ปัญจสิงขรนะครับ
อ่าเศียรของพระราหู
พระราหู
อ่า ทีนี้คำทำนายของชาวลัคนาราศีมีน
ครับผม
อาจจะจะลืมจะไปมังกรอีกแล้วนะมังกรแบบแบบ
<chuckles> อา มังกรจบแล้วมามีนแล้วครับ
อ่า อ่า คนที่เกิด ลัคนาราศีมีนนะเอ่อในช่วงจังหวะของเดือนนี้ให้ระวังภัยนะคะ ภัยจากหนึ่งสัตว์งูเงี้ยวเขี้ยวขอทั้งหลายทั้งแหล่
สัตว์มีพิษนะครับ
อ่าสัตว์มีพิษไม่ว่าจะเป็นงูเป็นตะขาบแมงป่องเป็นอะไรก็ได้อ่ะ
แมงป่อง อ่า อ่า ที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์มีพิษทั้งหมดต้องให้ระวังนะครับ
อ่าที่มีพิษเนี่ยเออมีพิษมีเขี้ยวอาจจะเข้าบ้านเรา
อ๋อแล้วถ้าเขาว่าเรา
หรือว่า
เราต้องทำไงอะอาจารย์
เรียกนี่ไงปอเล็กตึง
ป่อเต็กตึ๊ง มาเรียกเก็บเนาะ อย่าไปฆ่าเขานะทุกคน
<laughs> มาเก็บหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลมาเก็บให้หน่อยอะไรประมาณนี้เออนะปอติ๊กตึงหรืออะไรแล้วอะไรที่เขาแจ้งกันอ่ะ
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งเหรอ
อ่าหนึ่ง ไม่ใช่อาจารย์
หรืออะไร
อัน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจ
<laughs> เขาแจ้งอะไรอ่ะเออมันจะมีอ่ะมันจะมีอ่ะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะโทรหาปอติ๊กตึงกันนะมาจับงูตามโทรทัศน์อ่ะ
เออเบอร์อะไรอีกอะ ใช่หรือถ้าอยู่หมู่บ้านบางทีเขาเรียกยามหมู่บ้านนั่นแหละมาช่วยจับ
เออเออใช่ใช่นะเรียกใครก็ได้อย่าไปตี
อุ๊ย แอดมินไปดูคลิปนึง เขากำลังไกวเปลูกอยู่แล้วงูเข้าบ้าน
โอ้โหเนี่ยน่ากลัว
อ่า ทีนี้เขาหันไปเห็นพอดีเขารีบคว้าแล้วแบบ
เออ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 
ออกมาได้ทันโอ้โห ดีงูเขาระหว่าง
น่ากลัว
ระหว่างเอาลูกอะ ดีงูแบบไม่ฉกเข้ามานะครับ
ไปตัดนะ
เอา ครับ
เอออาจารย์เป็นไรไม่รู้ มึนมากมันไม่ได้ง่วงนอนนะคะแต่มันแบบ มันอื้ออึงมากเลยตอนนี้
<chuckles> ครูบาอาจารย์นะครับ
มึนเออมึนหัวมากเลยอ่ะ เอ่อก็ ระวังสัตว์มีพิษ อ่างูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าบ้านอย่าไปตีเขาเรียกใครก็ได้มาจับเขาไปใส่กระสอบไปนะคะอันนี้จะต้องระวังให้มากเลยอยู่ในช่วงจังหวะนี้แล้วก็ให้ระวัง
ครับ
ภัยทางน้ำ
ครับ
นะคะแล้วก็อะไรที่เคยทำไว้ไม่ดีมันจะส่งผลหาคุณแล้วทีนี้
อ๋อ ถือว่าถึงเวลาที่คุณต้องชดใช้เงี้ยเหรออาจารย์
ใช่ก็ก็มีส่วนนะเพราะว่าชาวลัคนาราศีมีนบางที
ครับ
เหมือนทำผิดต่อเทวดาก็มี
เทวดา
ทำผิดต่อครูบาอาจารย์ที่เป็นคนก็มี
ครับ
อ่านะคะก็อาจจะส่งผลนะนะเพราะว่าได้เศียรพระแม่ทุลคา
อืม
ถึงจะดีนะแต่ว่ามันจะมีวิบากกรรมมันตรงเนี้ยมาทำให้เราเป็น
ครับ ถ้าอย่างนี้เราขอขมาทำพิธีขอขมาเขาเรียกว่าค้
ก็ได
รูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับ
ได้เพราะว่ามันมีเรื่องของอดีตชาติมาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะเพราะว่ามันอยู่ทางฝั่งนี้อ่า
ครับบางทีเราก็ไม่รู้เนาะอดีตเราทำอะไรมานะครับ
ใช่คืออันเนี้ยมันข้ามภพชาติมาเลยคือเหมือนว่าเขาเคยอาจจะชาติที่แล้วทำแบบนี้ไง
ครับ ครับ
ชาตินี้มาก็ทำซ้ำรอยเดิมอีก
อืม ด้วยความไม่รู้นะครับ
อ่า ใช่ใช่คือเราลืมไปหมดแล้วไงแต่ถ้าเราขอขมาซะอะไรเงี้ยมันก็จะเบา
ครับผม
อ่าเพราะว่าเขาได้ไพ่สรุปเป็นเศียรพระราหูด้วยก็เป็นปู่ปัญจสิงขร
อืม ครับ
นะก็มีโอกาสมีเหตุนะทำให้มีแบบว่า มีเรื่องมีราวอ่ะเออมีเรื่องมีราวต้องใช้คำพูดกันอาจจะแบบมีเรื่องทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นเนี่ยกับเพื่อนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหุ้นส่วนอ่าเรื่องการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องระวังจะมีปัญหามีประเด็นเพราะว่ากรรมมันเริ่มมาแล้วไงจริงๆกรรมของ
มีเรื่องครับ ครับ อืมต้องระวัง
ของมีนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วสองปีแล้วแต่ใครจะเจอมากเจอน้อยก็แล้วแต่บุญแต่กรรมหนุนนำที่สร้างกันมาข้ามภพข้ามชาติ
ครับ อา อาจจะเป็นด้วย
อ่า
อาจจะช่วงนั้นทำบุญหนักหน่อย
อืม
กรรม กรรมยังแซงไม่ได้อะครับ <chuckles>
อ่าก็ก็ยังไงเขาต้องก็ต้องได้รับส่วนนี้แน่นอนแต่ว่าในไพ่เนี้ย
อืม มากน้อยครับ
อ่าเขาบอกว่าในไพ่เนี้ยครูบาอาจารย์ให้สะสมบุญเนี่ย
ครับ
เขาได้ปู่ปัญจสิงขรไพ่สรุปเลยคือคุณต้องสะสมบุญเหมือนปู่แล้วสุดท้ายก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดา
ครับ
คือต้อง
ปฏิบัตินะครับ
มันมันเขาเรียกอะไรนะมันล้างไม่ได้หรอกแต่ว่ามันทำให้ดีขึ้นได้ไง
ครับ
เอ่อเพิ่มเติมอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าต้นทุนเราจะสูงได้มาจากเศียรนี้ก็ตามนะจากเศียรปู่กระยโกฏก็ตาม
ครับ
แต่ว่ามันมีวิบากกรรมทับซ้อนเนี่ยมันถึงคราวที่มันต้องโดนเล่นงาน ก็ต้องยอมรับมันไปแต่ถามว่ายังอยู่ได้ไหมเรื่องการเงินเรื่องค่าใช้จ่ายก็ยังอยู่ได้เหมือนคนล้มบนฟูก
อืม ครับ โอ้โฮ
อ่ามีนเหมือนคนล้มบนฟูก
ก็ อ่า ก็ยังถือว่าไม่ ไม่หนักไม่เจ็บเท่า
อ่า
เท่าราศีอื่นนะครับ
คือเหมือนมีครอบครัวช่วยไงเพราะว่านี่ครอบครัวเขาดีไงถึงแบบว่าสมมุติว่ามีนไปทำธุรกิจทำอะไรล้มเงี้ยก็ยังมีครอบครัวรองรับ
ครับ ก็ยังมีครอบครัวซัปพอร์ตนะครับ
อ่ายังมีบ้านอยู่ยังมีรถขับยังมีเงินเหลือในธนาคารที่ยังพอได้หรือไม่มีก็คือพ่อแม่ให้
ครับ ครับ
พ่อแม่พี่น้องช่วย
อื
อ่าคือเขาจะมีความโชคดีตรงนี้เพราะว่าได้ครอบครัวดีเนี่ยเนี่ย
ม ครับผม
ครอบครัวดีอยู่กับตัวเลยอ่านะแต่อะไรที่มันมันทำผิดทำพลาดไปแล้วกับคนในครอบครัวก็ ขอขมาไม่ว่าเขาคนนั้นคือจะเป็นสามีหรือภรรยาเราอ่ะ
ขอขมานะครับ ครับ
ก็ควร มีนก็ควรขอขมานะ เพราะว่านี่ไงก็ก็ตัวนี้มาแล้วไงเศียรพระแม่ทุรคามาแล้วไง
อืม ครับ หรือบางที
ผู้ทำลายล้างมาแล้วไง
พ่อแม่เราเนี่ยแหละอาจารย์ทำพิธีล้างเท้าเขาให้
อืมใช่ต้องขอขมา ใช่พ่อแม่ด้วยทุกคนเลยที่อยู่ในครอบครัวของชาวมีนถ้ามีนคิดได้คือต้องขอขมาทุกคน
ครับ
นะคะเพื่อว่าให้มันไม่ติดค้างกันอันนี้ไพ่ชุดนี้ก็ถามว่าไม่ได้เลวร้ายก็ดีนะคะ
ครับ
อ่าก็ดีอ่ะถ้าให้อาจารย์ตีเปอร์เซ็นต์ก็ดีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันติดเรื่องของวิบากกรรมเก่าที่ที่มันจะมามันมาอยู่แล้วด้วย
วิบากกรรมเก่า แต่โดยโดยพื้นฐานเขาเรียกว่าพื้นฐานดวง
พื้นฐานเขาดีใช่แต่เขาจะโดน
ก็สบายอยู่แล้ว อืม
วิบากตรงนี้เล่นงานนิดนึง
อ่ะ
นะคะ
เอาเป็นว่าเราไปลุ้นเรื่องความรักกันต่อดีกว่าครับว่าความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับจะเป็นยังไงนะครับในเดือนนี้
อ่า เออแล้วก็ มีนก็ต้องระวังเรื่องที่เมื่อกี้บอกทะเลาะอ่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลอะไรพวกนี้ด้วยนะมีนเนี่ยนี่มีนต้องระวังนะ
ทะเลาะ ครับ โอ้
เผลอๆบางคนก็กำลังขึ้นศาลอยู่ด้วยซ้ำอาจจะเป็นไปได้
โอ้แล้ว แก้ยังไงอาจารย์ปฏิบัติอย่างเดียวเลยเหรอครับ
อันนี้หนึ่งก็คือต้องปฏิบัติสองก็ใช้หนี้ใช้สินก็ต้องยอมรับชะตากรรมกับ
ครับ
ตรงนั้นไปบางทีบางคนเขาไปสุดทางแล้วก็มีนะมีนะ
โอ้
แต่ยังไม่มีใช้อะไรก็มีนะเพราะว่าดวงมันมันเป็นด้วยหลากหลายมันอยู่ที่บอกแล้วไงว่าบุญกรรม
ครับ บุญกรรมนะครับพื้นดวง
ใครทำมา เออใครทำมาเยอะ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเสียน้อยหน่อยไง
ครับ
ใครทำมามากทำวิบากกรรมมีแต่คนแช่งคนแช่งนี้ใช่ไหมก็อาจจะเสียหายหลายล้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้
ครับ อ่าตามแรงกรรมแรงบุญที่ทำมานะครับผม
เออใช่ ใช่เพราะฉะนั้นก็ถ้าเรื่องมันเกิดไปแล้วต้องทำใจแล้วก็ดิ้นรนแบบแก้ไขมันนิดนึงแต่มันก็จะมีทางออกนะไม่ใช่ว่ามันจะย่ำแย่ไม่มีทางออกนะมี
ก็เอาเป็นว่าก็ลองไป ไม่ทำทำไว้ก็ไม่เสียหลายลองไปขอขมากรรมลองไปล้างเท้าพ่อแม่ดูนะครับ
อืม
อืมเผื่อสิ่งที่ติดติดอยู่มันจะได้โล่งขึ้นนะครับ
เออใช่จะได้สบายใจด้วย
ครับผมอ่ะทีนี้ความรัก อ่าอาจารย์ เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ก็พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้นะครับว่าเออเขาเรียกว่าตอนนี้คุยอยู่หนึ่งสองสามสี่ใครเป็นคู่ของคุณนะครับหรือว่าคู่ของคุณลักษณะยังไงก็จองคิวเข้ามาดูส่วนตัวได้นะครับ
เอ่อชาวลัคนาราศีมีนนะคะเอ่อถ้าคุณเป็นผู้ชายนี่ก็จะมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวนะอาจจะมีการคบซ้อนด้วยซ้ำเนี่ย
อืม
นะเพราะว่าเพราะว่าเอ่อก็คือในตำแหน่งของความคิดเนี่ย
อืม มีมียังไงครับอาจารย์ ครับ
ในความคิดนี่มันเลขหกนี่มันเกี่ยวกับความรักนะแล้วก็เป็นดอกจิกอันนี้เป็นเลขสิบ
สิบ
เกี่ยวกับพวกแบบว่า เอ่อโชคลาภของดีของที่อยากได้อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ได้มาแต่ได้มาแบบดักดักไงได้มาแบบ
อ๋อ
ผิดศีล
ผิดศีลนะครับ
ได้มาแบบสายดำๆหน่อยประมาณนี้ได้คือตีความหมายได้มาไม่ขาวสะอาดแล้วอันนี้ขึ้นเกี่ยวกับเลขหกก็อาจารย์ตีความหมายว่าเป็นความรักที่ได้มาแบบผิดจารีต
ครับผม อ๋อ
อ่านะในในความคิดเราอาจจะคิดแบบว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้สวยแล้ว
ครับ ครับ
เราชอบแล้วไม่รู้อ่ะฉันอยากได้ฉันก็แบบว่าเดินหน้าจีบจีบไม่รู้ว่าลูกเขาเมียใครก็เอาหมดเนี้ย
อ๋อ
เราก็ได้มา
เขาเรียกว่าไม่สนใจเลยนะครับ
เออไม่สนใจอันเนี้ยอันเนี้ยก็คือแบบว่ามีสาย
อ่า
dark อยู่ในตัวคือมีแบบว่าเป็นความเจ้าชู้อ่ะ อืมเป็นความเจ้าชู้อยู่ในตัวแล้วก็ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ก็มีผู้หญิงสองคนด้วย อ่ามีทั้งทั้งโพแดงกับอ่าข้าวหลามตัด
อืม ครับ
อืมเป็นผู้หญิงผิวขาวทั้งคู่เลยนะคะอันนี้เท่ากับมีแต่ถ้าตีถ้าตีตามไพ่นี่คือมีเมียสองคนนะ
อ่ะ เอาจริงๆตอนเนี้ย คนที่มีแฟนลัคนาราศีมีนอ่ะ เริ่มกลับไปมองแฟนตัวเองที่บ้านแล้วนะอาจารย์
เอ อ ก็ไพ่มันขึ้นอย่างนี้จริงๆมันขึ้นในในตำแหน่งแบบประเภทอย่างนี้จริงบางทีมีเราแต่อย่างในอีกคนนึงก็เดินหน้าจีบไงแต่ว่าคบซ้อนไม่ให้รู้ไง
อืม ใช่ ครับ อ่ะ ก็ยังเหมือนพื้นฐานมาสบายแล้ว มีเงิน
เออมีทุกอย่างไงก็บอกแล้วไงครอบครัว support ใช่ผิดยังไงก็กลายเป็นถูกได้อ่ะ
อ่ะมีทุกอย่างละ ความรัก อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่อาจารย์
เออ แล้วเนี่ยแบบ มันไพ่มันขึ้นแบบนี้เลยว่ามันมีการคบซ้อนเออแล้วในตัวคุณก็เนี่ยก็มีเรื่องคำพูดมีการสื่อสารแล้วแล้วคือดวงอ่ะเหมือนเหมือนสนับสนุนให้เขาทำผิดด้วยเพราะว่าเขาได้ห้าข้าวหลามตัด
อืม หมายถึงอะไรครับอาจารย์
มันเป็นโชคของเขาในด้านความรักอ่ะคืออาจจะเป็นคนปากดีมีเสน่ห์ดี
อ๋อ เขา เขาเรียกว่าอ่า ปะ อ่า โอเคมีเสน่ห์อ่ะ
อ่าเออประมาณนั้นมีเสน่ห์แล้วคือแบบคุยกับผู้หญิงผู้หญิงติดเลยอะไรประมาณนี้ไงเข้าใจว่าเนี่ยแล้วเขาก็มีสิบอย่างเงี้ยเห็นไหมแม้ดำๆเต็มเลยมีเก้ามีสี่มีอะไรการสื่อสารแบบ
อ๋อครับ การใช้คำพูดนะครับ
เออเนี่ยเนี่ยการพูดการคุยอาจจะไพเราะอาจจะอะไรแล้วดูมีเสน่ห์ไง
แผ่วพราวไงอาจารย์อ่า
เออใช่ใช่อาจจะเป็นไปได้เนี่ยแล้วก็เริ่มมีเรื่องการเดินทางเห็นไหมเรื่องการเดินทางเดินทางแล้วก็เหมือนกับ ไปเจอกันแล้วก็ได้กันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะเออก็คือแบบว่ามันมีการผิดศีลเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายที่แบบเข้ามาดูคลิปของอาจารย์ถ้าคุณอยู่ในลัคนานี้นะคะถ้ารู้ว่าไม่ดีก็เลิกซะ
ไปเจอกัน อ่า อ่าโอเค อาจารย์ กำลังทำเนาะอาจารย์
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดคนไหนยังไม่ทำแค่คิดอ่าแค่คิดอ่าแต่ยังไม่ได้ลงมือทำก็หยุดมันซะเออมันก็จะได้แบบว่าตัด
อืม ครับ หยุดอ่า ตัดกรรม
กรรมไม่ต้องให้กรรมมันนั้นมันเกิด
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่มันทำสิ่งที่เราทำลงไปมันจะเกิดซ้ำรอยทุกชาติ
อืม
อ่าอันนี้อันนี้มันคือเรื่องจริงนะเราเคยทำผิดชาตินั้นผิดศีล
ครับ
หรือชาติหนึ่งเราเคยไปเกิดเป็นเมียน้อยเขา
ครับ
ชาติเนี้ยกรรมมันก็จะพาเรามาอีกเจอกันสามคนผัวเมีย
ก็ต้องให้มา เขาเรียกว่ากลับมาทำเหมือนเดิม
ใช่มันจะทำซ้ำเดิน
อืมแล้วโอ้โห
มันมันต้องหักห้ามใจเพราะว่าเออถึงภาวะหนึ่งมันเดินมาเนี่ยมันเราต้องหักห้ามใจเลยเหมือนบางทีเรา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 แต่งงานมีครอบครัวแล้วแบบเนี้ยเรารู้ว่าคู่เราเนี่ยมันไม่ถูกใจเราหรอกแต่ถ้าอีกคนนึงอ่ะ
ครับ ครับ
มาแล้วอ่ะเราถูกใจกว่าแต่ว่าคนที่อยู่ข้างเราทำอะไรผิดล่ะ
ครับ อืมใช่
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดถูกปะเออเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เราแค่อาจจะหลงในของใหม่ชอบในของใหม่นะครับ
อืมใช่แล้วเราก็เบื่อหน่ายเกี่ยวกับคนที่แบบเราไม่ชอบอ่ะเนกอะว่า
คนอืมมันทิ้งไว้เก่านะ
เออเราไม่ชอบไงแบบบางทีนิสัยเข้ากันไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเราก็
ครับ แต่อยู่กินกันมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออใช่แต่ถ้าเขาไม่ได้มีความผิดอะไรคุณอยู่เถอะบางทีวิบากกรรมมันดึงเงินเข้ามาไง
ครับผม
มันมาถึงตัวแล้วไงมันเอาไม่อยู่
เราก็ไม่รู้ว่าถ้าพลาดคนเก่าไปแล้วไปเจอคนใหม่เขาจะเป็นยังไงนะครับ
เออใช่อาจจะเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟหนักกว่าเดิมก็ได้
อ่า ใช
เอ่อเนาะ เอ่อเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่แบบว่าคิดที่จะทำแบบนี้อยู่นะคะ ก็ถ้าดูคลิปอาจารย์ก็เพลาๆเบาๆไว้หน่อยนะคะ
อุ๊ยเขาถึงบอกไงอาจารย์ให้อาราอาราธนาศีลห้าทุกวัน
อืมใช่มันจะละอาย
จะมีศีลอยู่ในใจเป็นเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายอ่า
มันจะละอายต่อบาปอืมใช่ แล้วส่วนผู้หญิงในจังหวะนี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีมีนน่ะ
ครับ
ก็มีคนเข้ามาด้วย อ่า นะเนี่ย
อืม
ก็มี มี มีผู้ชายวัยกลางคนเข้ามาเหมือนกัน ก็มีการพูดคุย มีการอะไร ก็อาจจะถูกใจเขา แต่ก็ให้ดูดีๆนะคะส่วนคนมีครอบครัวแล้วก็อาจเรื่องการผิดศีลเมื่อกี้ที่อาจารย์พูด
อ๋อก็ เหมือนเดิมครับ
เออ ส่วนคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสได้คนถูกใจนะ คนถูกใจถูกคอ
แล้วดีไหมอาจารย์แต่อาจารย์บอกให้ระวัง
อืม ถ้าดูจากไพ่อันนี้นะ
ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีไหมครับช่วงนี้
เอ่อ มีได้ รู้สึกว่าดีกว่ามังกรหน่อยนึง
อ๋อครับผม
เอ่อ แต่ว่าใน ใน ในไพ่เนี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
ผู้หญิงมีนที่คบกับผู้ชายเนี่ยอาจจะคิดเรื่องการแต่งงาน
ครับ อ๋อก็คือคิดเขาเรียกว่าคิดจริงจังละอ่ะ
เนี่ยเนี่ยพอพออยากคิดมีความคิดนี่ไงความคิดกับความรักนี่ไง
ครับ
แต่ว่าความรักเนี่ยกับความคิดตรงเนี้ยมันยัง มันยังไม่แมทกันอะ
ครับ
คือเหมือนว่าเขายังไม่ ไม่ ไม่พร้อมอะ ไม่โอเคอะ ยังไม่พร้อมในหลายๆด้านที่จะแต่งงาน
ใน
ก็อย่าไปเร่งเออ
อืม
แต่ถ้าคนโสดแล้วก็อย่างที่บอกคบไปก่อนคุยก่อน อย่าเพิ่งไปอะไรมาก
ค่อยเขาเรียกว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปในช่วงนี้ดีกว่านะครับ
ใช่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 
อ่ะ
ประมาณนี้นะคะ
โอเคนะครับการพยากรณ์ของลัคนาราศีมีนในเรื่องของความรักก็จบลงแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ